ขยะล้นแล้วเอาพวกขยะไปทิ้งดีกว่า กูไปกินก็ได้ อยากให้ช่วยอะไรไหม
สัตว์ขอโทษทีฉันแค่เดินผ่านมาแล้วก็บังเอิญเห็นนายออกมาเดินข้างนอกนะ
ก็ไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับผมเลยนี่
ก็ฉันหิวอ่ะกันเลย
หรือคุณอยากจะลองโกโก้พับ
ฉันแค่กำลังมองหาอะไรที่มันสดๆอ่ะ
คุณโอเคไหมมันมีอะไรติดคอคุณอยู่
ฉันอยากให้ฟันของฉันติดคอนายมากกว่า
ว่าไงนะ
ก็คอนายมันดูน่าอร่อย
ตลกดีนั่นนายไม่เห็นคอฉันด้วยซ้ำอ่ะ
อย่างงเป็นนายลิ้นหน้า มึงหมายความว่าไงวะ
ก็ฉันหิว คิดว่าฉันอิ่มแล้วหรือไง เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งคู่ต่างก็มีปัญหา
รู้อะไรไหม